ตัวมันก็ต้องร้อยสี่สิบชิ้นต่อตัวต่อต่องานสีหนึ่งอะเนาะที่เราต้องการแล้วเราก็ หมุน ตัดเอาก็ได้แล้วก็เอาข้างนี้มายังไม่ต้องตัดนะ เอาเป็นสายอย่าง อันนี้เย็บฝากระเป๋าจ้า ประกบกันเนาะที่เคยบอกว่า เจ้านี้ก็จะตัดมาชิ้นเดียวก็คือชิ้นตัวมันก็ต้องร้อยสี่สิบชิ้นต่อตัวต่อต่องานสีหนึ่งอะเนาะใช่ไหมเราก็กลับออกมาอย่างนี้ กลับออกมาจิ้มตูดมันให้มันแหลมๆตรงๆพอดี สองข้าง จ้ะ ตัดออกมาเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมากลับกลับ ก็คือกลับนี่ออกมามันเป็นถุง ถ้าเอาตีนผีวัดมันก็จะพอดีแหละตีนผีหนึ่งก็คือเหยียบออกมาเลย เหยียบก็คือเย็บเด้อพี่น้อง ยาวเราก็พับตลบขึ้นอย่างนี้เลย พับตลบขึ้นอย่างนี้แล้วก็เหยียบข้าง ล็อกไว้ข้างๆเวลานั้นเราก็จะ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะว่าเย็บสองข้างแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ข้างที่สองเย็บออกมาแล้ว ฝากระเป๋าแต่เราสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ให้ จะ ตัดออกมาเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมากลับกลับ ก็คือกลับนี่ออกมามันเป็นถุงกระเป๋าด้วยฝากระเป๋าด้วยร้อยสี่สิบชิ้น ประมาณนี้นะจ๊ะ ตรงนี้มันก็จะตรงฝากระเป๋ามันก็จะตรงเนาะ ประมาณตีนผีหนึ่ง เย็บจากฝากระเป๋าแต่เราสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ให้ เดี๋ยวเวลากลับออกมาแล้ว มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ อันนี้ก็จะเย็บง่ายหน่อยเนาะไม่ ไม่ซับซ้อนอะไรมากมาย เหมือนกับเย็บเศษผ้าธรรมดานี่แหละ มันก็จะเป็นสายอย่างนี้เนาะเราก็ตัด ตัดออกมา ประมาณตีนผีหนึ่ง เย็บจากเวลากลับออกมาแล้ว มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ เดี๋ยวจะทำให้ดูก่อนนะว่าเย็บสองข้างแล้วมันจะเป็นยังไงเนาะ นี่ข้างที่สองเย็บออกมาแล้ว พับขึ้นไปเลย ตัวมันก็ต้องร้อยสี่สิบชิ้นต่อตัวต่อต่องานสีหนึ่งอะเนาะ เย็บเราเย็บข้างเดียวไปก่อนจ้ะ พอได้จำนวนเท่า จ้ะ ตัดออกมาเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมากลับกลับ ก็คือกลับนี่ออกมามันเป็นถุง เราก็จะเย็บข้างเดียวไปก่อน พับขึ้นไปเลย ไปเลยเย็บไปเลยแล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ประมาณนี้ นี่คือฝากระเป๋าได้แล้ว ตัวหนึ่ง เนาะก็ทำอย่างนี้วนไปจนเสร็จริมเข้ามาตรงนี้ ประมาณตีนผีหนึ่ง ทั้งสองข้าง เย็บออกมาให้มันได้ห้าห้านิ้ว ใช่ไหมเราก็กลับออกมาอย่างนี้ กลับออกมาจิ้มตูดมันให้มันแหลมๆตรงๆพอดี สองข้างเดี๋ยวเวลากลับออกมาแล้ว มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ ประมาณตีนผีหนึ่ง เย็บจากก็คือเหยียบออกไปเย็บออกไปเลยพับคิ้วออกไปเลยถึงมุมเราก็ปักเข็มลงแล้วก็เราก็หมุน หมุนเสร็จแล้วเราก็เย็บด้านนี้ต่อ ไปเลยเย็บไปเลยแล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ประมาณนี้ นี่คือฝากระเป๋าได้แล้ว ตัวหนึ่ง เนาะก็ทำอย่างนี้วนไปจนเสร็จ เย็บเราเย็บข้างเดียวไปก่อนจ้ะ พอได้จำนวนเท่า ประมาณตีนผีหนึ่ง เย็บจาก มาเย็บเอา ไม่ใช่ว่าเหยียบ <laughs> ใช่ไหมเราก็กลับออกมาอย่างนี้ กลับออกมาจิ้มตูดมันให้มันแหลมๆตรงๆพอดี สองข้าง มันก็จะเป็นสายอย่างนี้เนาะเราก็ตัด ตัดออกมา กลับมาเหยียบข้างนี้มาเย็บข้างนี้อีกแล้วก็กลับออกมาเนาะ มันก็จะเป็นฝากระเป๋าสี่เหลี่ยม จ้ะ มาเย็บเอา ไม่ใช่ว่าเหยียบ <laughs> ประมาณตีนผีหนึ่ง เย็บจากเวลากลับออกมาแล้ว มันจะไม่เป็นสี่เหลี่ยมสวยๆ ฝากระเป๋าแต่เราสิ่งที่เราต้องระวังก็คือ ให้ มันจะได้ไม่มีรอยต่อได้เนาะแล้วก็หมุน กลับมาข้างนี้แล้วก็เอามือกรีดอย่างที่เคยเคยเคยถ่ายเอาไว้เนาะ แล้วก็เหยียบริมเข้ามาตรงนี้ ประมาณตีนผีหนึ่ง ทั้งสองข้าง เย็บออกมาให้มันได้ห้าห้านิ้ว จ้ะ ตัดออกมาเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมากลับกลับ ก็คือกลับนี่ออกมามันเป็นถุงก็คือเหยียบออกไปเย็บออกไปเลยทับคิ้วออกไปเลยถึงมุมเราก็ปักเข็มลงแล้วก็เราก็หมุน หมุนเสร็จแล้วเราก็เย็บด้านนี้ต่อ เย็บเราเย็บข้างเดียวไปก่อนจ้ะ พอได้จำนวนเท่าไปเลยเย็บไปเลยแล้วมันก็จะออกมาอย่างนี้ประมาณนี้ นี่คือฝากระเป๋าได้แล้ว ตัวหนึ่ง เนาะก็ทำอย่างนี้วนไปจนเสร็จ เราก็จะเย็บข้างเดียวไปก่อน มันจะได้ไม่มีรอยต่อได้เนาะแล้วก็หมุน กลับมาข้างนี้แล้วก็เอามือกรีดอย่างที่เคยเคยเคยถ่ายเอาไว้เนาะ แล้วก็เหยียบริมเข้ามาตรงนี้ ประมาณตีนผีหนึ่ง ทั้งสองข้าง เย็บออกมาให้มันได้ห้าห้านิ้ว อันนี้เย็บฝากระเป๋าจ้า ประกบกันเนาะที่เคยบอกว่า เจ้านี้ก็จะตัดมาชิ้นเดียวก็คือชิ้นใหญ่เพราะว่ากระเป๋า เสื้อตัวหนึ่งใช้กระเป๋าสองสองใบฝากระเป๋ามันก็ต้องมีสองใบต่อตัว งานมีร้อยเจ็ดสิบตัว กลับมาเหยียบข้างนี้มาเย็บข้างนี้อีกแล้วก็กลับออกมาเนาะ มันก็จะเป็นฝากระเป๋าสี่เหลี่ยม จ้ะ เราก็จะเย็บข้างเดียวไปก่อน ถ้าเอาตีนผีวัดมันก็จะพอดีแหละตีนผีหนึ่งก็คือเหยียบออกมาเลย เหยียบก็คือเย็บเด้อพี่น้อง มาเย็บเอา ไม่ใช่ว่าเหยียบ จ้ะ ตัดออกมาเสร็จแล้วแล้วเราก็จะมากลับกลับ ก็คือกลับนี่ออกมามันเป็นถุงคือเย็บออกมาเลย แล้วเราก็ใช้คำพูด